เกิดมาชาตินี้ โชคดีที่ได้มาพบ กับยอดนักรบ ขุนพลแห่งกองทัพธรรม ธรรมยาตรา องค์อาสง่าเลิศล้ำ จาริกตามรอยธรรมพระผู้ปราบมาร สุขใจมากล้น ผลบุญทวีมากมาย ร่วมโปรยดอกไม้ ด้วยใจสดใสชื่นบาน เส้นทางของหลวงปู่ เชิดชูอนุสรณ์สถาน เหล่าลูกหลาน พร้อมใจกันในวันนี้ ขอเชิญท่านมา เปล่งสาธุการต้อนรับ โปรยเบญจทรัพย์ ทรัพย์บานชื่นด้วยใจสุขี กตัญญูน้อมกราบบูชา พระมงคลเทมุนี ให้บุญนี้นำทางชีวิตสมปรารถนา พระธรรมยาตรา ยาตราด้วยใจผ่องใส ประกาศใจเชื่อมสายธรรมพระศาสนา จะกี่ภพกี่ชาติไม่ยอมคลาดคลา ขอบุญญาพาพบสุขพ้นทุกภัย เส้นทางสายนี้ งดงามความดีเปี่ยมล้น สายบุญกุศล ทางมรรคผลสายธรรมชัย ต้อนรับพุทธบุตร ยาตราไปสู่จุดหมาย ทุ่มสุดใจในเส้นทางสร้างบารมี ขอเชิญท่านมา เปล่งสาธุการต้อนรับ โปรยเบญจทรัพย์ ทรัพย์บานชื่นด้วยใจสุขี กตัญญูน้อมกราบบูชา พระมงคลเทมุนี ให้บุญนี้นำทางชีวิต